สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ คันนี้เป็น Ford Mustang 2021 นะฮะ มาจัดชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust ไปแล้วนะครับ คันนี้จะมาทำขึ้นจูนนะฮะ จูน EC จูนอัพ ECU นะฮะ คันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ ดูก่อนป้ายแดงเลย 2021 หลังคาผ้าใบด้วยหายากมากนะฮะ คันนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะ จัดท่อของเราไปแล้วเป็นเปิดปิดวาล์วนะฮะ ก็ยังใช้ control ที่พวงมาลัยได้นะครับ เสียงก็เราเร้าใจขึ้น สปอร์ตขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าเราจูนแล้วคันนี้จะได้แรงม้าขึ้นเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันกับ Ford Mustang 2021 Euro Art Exhaust จูน ECU เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราจูนไปนะฮะชุดท่อสูตร Euro Art กับจูน ECU นะครับ คันนี้จะอยู่ที่ 274 แรงม้านะครับ แรงบิด 434 นะฮะ ผมว่าเรียกว่าจัดจ้านในย่านนี้แน่นอนนะฮะ ดันยาวครับ ขับสนุกแช่ได้ไม่พังครับ จูนที่เราจูนมานะฮะ กับชุดท่อสูตรของเรา ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะฮะ ท่านไหนสนใจนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ Ford Mustang นะฮะ ตัวเก่าตัวใหม่ ชุดท่อเปิดปิดวาล์ว Euro Art Exhaust จูน ECU เพิ่มแรงม้าเนี่ย มาที่ อาร์ท ท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกสูตรลับหญิงทองหล่อได้เลยครับ จบทุกคันนะครับ ไปแล้วครับ คันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คันหน้าครับ ขอบคุณครับ